รู้ไหมครับว่าอาการหูตึงธรรมดาธรรมดา อาจกำลังเพิ่มความเสี่ยงให้เป็นโรคสมองเสื่อมได้ถึง ห้า เท่า แล้ววันนี้หมอมี หก สัญญาณเตือนง่ายๆ มาให้ลองเช็คกันด้วยครับ
ตาหมอ แม่สังเกตมาหลายทีแล้วนะ เวลาแม่เรียกพ่อเขาจากในครัว พ่อเขาไม่ค่อยได้ยินเลย ต้องตะโกนตั้งหลายครั้ง แล้วเดี๋ยวนี้พอเปิดทีวีทีไรนะ ต้องเร่งเสียงดังลั่นบ้านไปหมด
โอ้ย พ่อยังได้ยินอยู่ ก็แค่บางทีมันไม่ได้ตั้งใจฟังเท่านั้นเอง คนแก่มันก็เป็นแบบนี้แหละน่า
ครับพ่อ ผมเข้าใจครับว่าพ่ออาจจะยังรู้สึกว่าตัวเองได้ยินเป็นปกติอยู่ แต่ที่แม่สังเกตก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าวันนี้ผมจะบอกว่าปัญหาหูตึง มันอาจกำลังเพิ่มความเสี่ยงให้เป็น โรคสมองเสื่อม โดยที่ผู้สูงวัยทุกท่านไม่รู้ตัวเลย จะเชื่อไหมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่การคาดเดา แต่มีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือมากมาย จากสถาบันชั้นนำของโลกยืนยันความเชื่อมโยงนี้อย่างชัดเจน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า แค่การไม่ได้ยิน มันไปทำร้ายสมองของเราได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดเราจะป้องกันภัยเงียบนี้ได้ยังไงครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพตรงกัน หมอขอยกข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นสำคัญสำคัญ จากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นสถาบันที่ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน งานวิจัยของเขาติดตามผู้สูงอายุหลายพันคนเป็นเวลาหลายปี และพบข้อสรุปที่น่าตกใจว่า ผู้สูงอายุที่หูตึงเล็กน้อย มีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อม สูงกว่าคนปกติถึงสองเท่า ผู้ที่หูตึงปานกลางมีความเสี่ยงสูงขึ้นเป็นสามเท่า และผู้ที่หูตึงรุนแรง มีความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อม สูงขึ้นถึงห้าเท่า ตัวเลขเหล่านี้มันชัดเจนมากนะครับว่า ยิ่งเราหูตึงมากเท่าไหร่ โอกาสที่สมองของเราจะเสื่อมถอยลงก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว
มันจะเกี่ยวกันได้ยังไงล่ะตาหมอ หูมันก็อยู่ข้างนอก สมองมันก็อยู่ข้างใน ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับพ่อ คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้นครับ แต่จริงๆ แล้ว หูกับสมองทำงานเป็นทีมเดียวกันอย่างใกล้ชิดกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ หมอขออธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบ สาม เหตุผลหลักๆ ที่อธิบายว่าทำไมการได้ยินที่ไม่ดี ถึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพสมองของเราได้ครับ ข้อแรกเลย คือสมองของเราต้องทำงานหนักเกินความจำเป็นครับ ลองนึกภาพว่าหูของเราเป็นเหมือนไมโครโฟน ที่คอยรับเสียงส่งไปให้ processor ซึ่งก็คือสมองของเราแปลความหมาย ทีนี้ถ้าไมโครโฟนมันเริ่มเก่า เสียงที่ส่งไปมันจะอู้อี้ ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ สมองของเราก็เหมือนกันครับ พอได้รับสัญญาณเสียงที่ไม่สมบูรณ์ มันต้องทุ่มเทพลังงานมหาศาล เพื่อพยายามเดาว่า เสียงนั้นคืออะไร พยายามประติดประต่อประโยคที่ขาดขาดหายหายๆให้สมบูรณ์ พลังงานของสมองที่มีจำกัดในแต่ละวัน แทนที่จะถูกนำไปใช้กับการจดจำ การคิดวิเคราะห์ หรือการวางแผน กลับต้องถูกดึงมาใช้กับการพยายามฟังเกือบทั้งหมด
เหมือนเวลาแม่ต้องพยายามฟังข่าวตอนฝนตกหนักๆ หรือตอนมีคนมาทำก่อสร้างเสียงดังๆ ใช่ไหมลูก พอฟังไปนานๆแล้วมันจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียที่หัวมากเลย
ใช่เลยครับแม่ นั่นคือภาวะที่เรียกว่าภาระการทำงานของสมองที่สูงขึ้นนั่นเองครับ การที่สมองต้องตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นทุกวัน มันก็ค่อยๆอ่อนล้า และเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆครับ เหตุผลข้อที่สองนี่ยิ่งตรงไปตรงมาและน่ากลัวกว่าครับ คือสมองของเรามันฝ่อหรือหดตัวลงได้จริง ๆ ครับ สมองของเรามีส่วนที่เรียกว่าศูนย์ควบคุมการได้ยิน ซึ่งจะทำงานเมื่อมีเสียงเข้ามา หลักการทำงานของสมองก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ คือถ้าเราใช้อวัยวะส่วนไหนบ่อยๆ มันก็จะแข็งแรง แต่ถ้าไม่ได้ใช้ มันก็จะค่อยๆลีบฝ่อไป เมื่อเราหูตึงโดยเฉพาะการไม่ได้ยินเสียงในบางย่านความถี่ เช่นเสียงแหลมๆ อย่างเสียงเด็กหรือเสียงนก สมองส่วนที่เคยรับผิดชอบเสียงย่านนั้นๆ ก็จะไม่ถูกใช้งาน เมื่อมันไม่ถูกใช้งานเป็นเวลานาน มันก็จะค่อยๆ หดตัวเล็กลง และที่สำคัญคือ สมองส่วนนี้มันดันอยู่ใกล้กับสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการทำงานขั้นสูงอื่นๆ การหดตัวของสมองส่วนหนึ่งจึงอาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปยังสมองส่วนข้างเคียงได้ด้วย
เดี๋ยวนะลูก นี่หมายความว่าแค่พ่อไม่ได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องตอนกลางคืน สมองส่วนที่ใช้ฟังเสียงจิ้งหรีดของพ่อมันจะเล็กลงเลยเหรอ
ในทางทฤษฎีแล้วใช่เลยครับพ่อ มันคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในสมองของเราเลยครับ และเหตุผลข้อสุดท้าย ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย คือผลกระทบทางด้านสังคมและจิตใจครับ ลองนึกถึงความรู้สึกของคนหูตึงในวงสนทนานะครับ เวลาที่คนอื่นหัวเราะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาหัวเราะเรื่องอะไร เวลาที่ต้องคอยถามซ้ำๆว่าอะไรนะ จนเรารู้สึกเกรงใจและอาย เวลาที่พยายามจะคุย แต่ก็คุยผิดๆถูกๆ เพราะฟังผิด ความรู้สึกเหล่านี้มันบั่นทอนจิตใจมากนะครับ สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่มีปัญหาการได้ยินจะเริ่มหลีกเลี่ยงการเข้าสังคม ไม่อยากไปงานเลี้ยง ไม่อยากคุยโทรศัพท์ ไม่อยากเจอเพื่อนฝูง ค่อยๆ แยกตัวเองออกมาอยู่คนเดียว ซึ่งการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมนี่แหละครับ คือหนึ่งในอาหารสมองที่ดีที่สุด การพูดคุย การถกเถียง การหัวเราะ ล้วนเป็นการกระตุ้นให้สมองได้ทำงานอย่างสม่ำเสมอ เมื่อสมองขาดการกระตุ้นจากการเข้าสังคม ก็เหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำขาดปุ๋ยครับ มันก็จะค่อยๆ เหี่ยวเฉาลง ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ความโดดเดี่ยวทางสังคม เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากของโรคสมองเสื่อมครับ
จริงด้วยตาหมอ พ่อเขาก็ไม่ค่อยอยากไปงานเลี้ยงรุ่นแล้วนะช่วงหลังๆ เขาบ่นว่าเสียงมันดังอื้ออึงไปหมด คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง แม่เพิ่งจะเข้าใจวันนี้เอง
มาถึงตรงนี้ผู้สูงวัยทุกท่านอาจจะเริ่มสำรวจตัวเองแล้ว หมอมี หก สัญญาณเตือนง่ายๆ มาให้ลองเช็คกันดูนะครับ หนึ่ง คุณต้องขอให้คนอื่นพูดซ้ำบ่อยๆ หรือไม่ สอง คุณรู้สึกว่าคนอื่นพูดจาอู้อี้ไม่ชัดเจนหรือเปล่า สาม คุณมีปัญหาในการฟังโทรศัพท์ไหม สี่ คุณต้องเร่งเสียงทีวีหรือวิทยุดังกว่าคนอื่นในบ้านใช่ไหม ห้า คุณเริ่มหลีกเลี่ยงการไปในที่ที่มีเสียงดังๆ เช่น งานเลี้ยงหรือร้านอาหาร เพราะฟังลำบากใช่ไหม หก เวลาคุยกันเป็นกลุ่ม คุณตามบทสนทนาไม่ค่อยทันใช่ไหม ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้มากกว่า สองถึงสาม ข้อ นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่า ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะไปตรวจการได้ยินอย่างจริงจังนะครับ หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องที่น่ากังวลกันมาเยอะแล้ว ข่าวดีที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ความเสี่ยงทั้งหมดที่หมอพูดมานั้นเป็น ความเสี่ยงที่ป้องกันและแก้ไขได้ งานวิจัยชิ้นเดียวกันยังพบอีกว่า การรักษาภาวะหูตึงอย่างเหมาะสม สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะสมองเสื่อมที่เกี่ยวข้องลงได้อย่างมีนัยสำคัญ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะลูก ก็คนมันแก่แล้ว หูมันก็เสื่อมไป จะให้ไปใส่ไอ้เครื่องช่วยฟังอันใหญ่ๆเทอะทะน่ะเหรอ พ่ออายเขา มันดูแก่มากเลยนะ
พ่อครับ นั่นคือภาพจำของเครื่องช่วยฟังเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลมากแล้วครับ เครื่องช่วยฟังสมัยนี้มีขนาดเล็กมาก บางรุ่นใส่เข้าไปในรูหูจนคนอื่นมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ มันไม่ใช่แค่เครื่องขยายเสียงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือคอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วที่ช่วยปรับเสียงให้เข้ากับการได้ยินของเราโดยเฉพาะ สามารถตัดเสียงรบกวนได้ ต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เพื่อคุยหรือฟังเพลงก็ได้ มันคืออุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต เหมือนกับที่พ่อใส่แว่นสายตานั่นแหละครับ พ่อลองคิดดูนะครับ ระหว่างการใส่เครื่องช่วยฟังเล็กๆ ที่คนอื่นอาจจะไม่ทันสังเกต กับการที่เราต้องคอยถามซ้ำๆว่าอะไรนะ ตลอดเวลา หรือการที่เราค่อยๆ แยกตัวออกจากเพื่อนๆและครอบครัว เพราะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แบบไหนที่มันกระทบกับคุณภาพชีวิตของเรามากกว่ากันครับ ดังนั้นทางออกที่ตรงไปตรงมาและดีที่สุดคือ การไปพบแพทย์เพื่อตรวจการได้ยินครับ อย่าอาย อย่ากลัว และอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย การตรวจจะทำให้เรารู้ระดับการได้ยินของตัวเองอย่างแท้จริง และแพทย์จะสามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องช่วยฟัง หรือการฝึกฝนการสื่อสารในรูปแบบอื่น ๆ นอกจากการใช้เครื่องช่วยฟังแล้ว การปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้ครับ เช่น เวลาคุยกันให้หันหน้าเข้าหากัน มองปาก ลดเสียงรบกวนรอบข้าง และบอกคนในครอบครัวอย่างตรงไปตรงมาว่าเรามีปัญหาการได้ยิน เพื่อให้เขาช่วยพูดให้ช้าลงและชัดขึ้นครับ เห็นไหมครับว่า ปัญหาการได้ยินไม่ใช่เรื่องที่เราควรมองข้ามอีกต่อไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของหู แต่มันคือเรื่องของสมองโดยตรง การดูแลการได้ยินของเราในวันนี้ ก็เหมือนกับการลงทุนเพื่อสุขภาพสมองที่ดีของเราในวันข้างหน้านั่นเองครับ
อืม ฟังลูกพูดแล้วก็ได้คิดนะ เอาละเดี๋ยวลองไปให้หมอตรวจหูดูสักทีก็ได้ จะได้รู้กันไปเลย
ดีแล้วล่ะพ่อ จะได้กลับมาคุยกันรู้เรื่องเหมือนเดิมเนาะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ หมออยากจะชวนพี่ๆผู้สูงวัยทุกท่านมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ แล้วพี่ๆผู้สูงวัยทุกท่านล่ะครับ เคยสังเกตอาการเหล่านี้กับตัวเองหรือคนใกล้ชิดบ้างไหม มีวิธีสื่อสารกับผู้ที่มีปัญหาการได้ยินอย่างไรให้ได้ผลดีกันบ้างครับ หรือใครที่มีประสบการณ์การใช้เครื่องช่วยฟัง ลองมาแบ่งปันให้เพื่อนๆท่านอื่นฟังกันหน่อยนะครับ ทุกความคิดเห็นมีค่ามากนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ดูแลสุขภาพการได้ยิน เพื่อสุขภาพสมองที่ยืนยาวของเรากันนะครับ